ถึงจะหนาวแค่ไหน การมีวินัยย่อมดีเสมอ วันนี้เป็นการอาบน้ำใหญ่อีกหนึ่งวันที่โคตรแสนจะหนาว สูตรพอกหน้าก็จะเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ผงพอกแค่นี้เลย เพราะว่าหน้าหนาวผิวเราจะแห้งเป็นพิเศษ สูตรนี้มันจะทำให้ผิวทั้งเนียนนุ่มทั้งชุ่มชื้นแล้วก็กระจ่างใสได้ดี คลีนซิ่งผิวด้วยน้ำมันเสร็จแล้วเจ๊ก็จะโบกลงไปแบบเต็มๆแบบนี้ แล้วก็จะทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้า นาที เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วก็จะใช้ผงชาเขียวค่ะทุกคนในการสครับผิวชาเขียวผสมน้ำตาลแล้วก็น้ำผึ้งเลย สูตรอาบน้ำใหญ่วันนี้สครับขัดพอกก็คือจะเป็นสูตรที่ช่วยให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายแบบล้วนๆเลย เนื่องจากว่าอากาศหนาวผิวแห้งกร้านโคตรจะแห้งมากๆ หลังจากสครับเสร็จก็จะค่อยใช้น้ำล้างออกแบบนี้ เนื่องจากว่าการใช้สูตรที่มีส่วนผสมของโยเกิร์ตแบบหนาแน่น มันจะโคตรจะล้างยากค่ะทุกคนแต่ไม่เกินความสามารถแน่นอน